ตามคนตามงานที่นครปฐม ในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดทำโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ทรงเป็นประธานในพิธีบรรพชาเยาวชนผู้ได้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนจากทั่วประเทศและเยาวชนทั่วไปเข้าร่วมบรรพชาทั้งสิ้น เก้าสิบห้า รูปณ วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณในฐานะที่ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์มูลนิธิ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีทรงพระกรุณาโปรดให้นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้แทนพระองค์มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะณพุทธมณฑลตำบลศาลายาจังหวัดนครปฐมโดยมีนายอภินันท์จันทรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับและกล่าวรายงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา และเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยพระสงฆ์สิบสองรูป สามเณรสามร้อยหกสิบเก้ารูป สินจารินี ครูอาจารย์ จำนวนสามร้อยสี่สิบเอ็ดรูปรวมผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบสอง รูปซึ่งจะส่งผลให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีจิตใจที่ดีงาม มีสติและสมาธิในการดำเนินชีวิตของตนเองภายใต้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน นายฐานิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือกรณีบ้านเรือนเสียหายจากอุทกภัย สิบ ตำบลในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก รายรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทโดยมีนายนิมิตจันทวิมลผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยนายอภินันท์จันทรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรี ได้ประสบอุทกภัยในขั้นรุนแรง เมื่อเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา นางวารุณีพงศิวาภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และปลงผมผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าที่องค์พระประถมเจดีย์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถองค์พระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชา หนึ่งร้อย คนโดยศึกษาปฏิบัติธรรมระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ณ วัดพระประถมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชน คนจนเมืองแห่งชาติ และเทศบาลตำบลโพรงมะเดื่อ จัดพิธีมอบกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยร่วม ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง ชุมชนโพรงมะเดื่อ โดยมีนายนิมิตจันทวิมล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานมอบกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัย จำนวน เจ็ดสิบ แปลง เพื่อเร่งแก้ปัญหาที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกิน เนื่องจากยังมีประชาชนอีกจำนวนมาก ที่ยังขาดแคลนที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกิน จนต้องบุกรุกพื้นที่สาธารณะ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน เก้าร้อยแปดสิบสี่ รูป เนื่องในวันมาฆบูชา โดยมีนายอภินันท์จันทรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา พ่อค้า ประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตร และในช่วงเย็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัมพลเสนานรงค์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีเวียนเทียน ณ องค์พระประธานพุทธมณฑล โดยมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายอภินันท์จันทรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ข้าราชการและประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดงาน เทิดไท้องค์ราชัน วันสตรีสากล เนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมมอบโล่ผู้หญิงเก่งจังหวัดนครปฐมและโล่ประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่นของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่โรงแรมเวลอำเภอเมืองนครปฐมโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้กล่าวขอบคุณสตรีจังหวัดนครปฐมที่เป็นแบบอย่างในการร่วมแก้ปัญหาชุมชนและสังคมรวมถึงปัญหาน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยดี จังหวัดนครปฐมโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมจัดงานดนตรีในวังบริเวณข้างพระตำหนักชาลีมงคลอาจพระราชวังสนามจันทร์โดยมีนายนิมิตจันทวิมลผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดงานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาโดยจัดขึ้นทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกสัปดาห์จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงขอเชิญชวนข้าราชการพี่น้องประชาชนเข้ารับฟังดนตรีในวังทุกวันเสาร์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าเป็นประธานในการซ้อมแผนระงับเหตุร้ายภายในเรือนจำที่เรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมโดยมีผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เรือนจำ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชนเข้าร่วมซ้อมแผนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หากเกิดเหตุความวุ่นวายหรือเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกทั้งยังเป็นการป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ที่สนามกีฬาพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีชุมนุมสวนสนามของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและพิธีปฏิญาณตนเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีร้อยตรีพงศธรสิริสาครหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครปฐมกล่าวรายงานเพื่อเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีที่พี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพรได้เสียสละเวลาอุทิศกำลังกายและกำลังทรัพย์รวมทั้งความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยเหลือสังคมและผู้ประสบสาธารณภัยโดยไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด นางสุโกมลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาติดตามความก้าวหน้าการจัดสร้างพระโกศการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถพระยานมาศและส่วนประกอบพระเมรุในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่สำนักช่างสิบหมู่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑล ที่จะประกอบพระราชพิธีในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ซึ่งภาพรวมของการดำเนินงานเกือบสมบูรณ์แล้ว เริ่มตั้งแต่เครื่องประกอบราชรถ การจัดสร้างพระโกศจันทร์ การจัดสร้างพระโกศทองคำ อยู่ระหว่างเก็บความเรียบร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางสุวิมลจันทวิมล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม และหัวหน้าส่วนราชการ ออกหน่วยพบปะประชาชน ตามโครงการจังหวัดนครปฐมพบประชาชน และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปากโลง เพื่อช่วยเหลือและบริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย โอกาสเดียวกันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้มอบถุงยังชีพ พันปลา รถจักรยานให้กับนักเรียน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีฐานะยากจนอีกด้วย นายศักดาคงเพชร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตรวจติดตามการดำเนินงาน ตามโครงการปฏิบัติการ รณรงค์กวาดล้างยาเสพติดในสถานศึกษา ที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์ อำเภอสามพราน โดยมีนางวารุณีพงศิวาภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับ สืบเนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในเยาวชน และรัฐบาลมีนโยบายแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ดังนั้นเพื่อให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ การแก้ปัญหาของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ ประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง สุ่มตรวจยาเสพติดในสถานศึกษา โดยนำสุนัขตำรวจเข้าไปตรวจยาเสพติด บริเวณที่มีนักเรียนอยู่ และสถานที่โดยรอบ พร้อมนำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปตรวจปัสสาวะเด็กนักเรียน ระดับชั้นมัธยมปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนกระทรวง และสื่อมวลชน ร่วมแถลงข่าวที่โรงแรมเวล โดยมีนายนรกิจศรัทธา ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมเป็นผู้ดำเนินรายการ เพื่อประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดและนโยบายสำคัญของจังหวัดสู่ประชาชน ผ่านสื่อมวลชนทุกแขนง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการ สื่อมวลชน ตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และรับทราบปัญหาอุปสรรค เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาจังหวัดนครปฐมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น นายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการ บันทึกนักประหยัดตัวน้อย ที่โรงเรียนสามพรานวิทยา อำเภอสามพราน โดยมีนายพดุงบรรจงศิลป์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสาม ภาคกลาง จังหวัดนครปฐม กล่าวรายงาน เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถเผยแพร่ให้แก่ครอบครัว เพื่อนบ้าน เกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน และการใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี รวมทั้งให้เยาวชน ตระหนักถึงความสำคัญ ในการช่วยลดภาวะโลกร้อน และรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสน พลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ ผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน วันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการบิน ของบุพการีทหารอากาศ และเป็นประธานเปิดการแสดง การบินเครื่องบินขับไล่กริปเพน เอฟ สิบหก และการแสดงเต็มรูปแบบครั้งแรกของหมู่บินผาดแผลง หมู่บินแรกของกองทัพอากาศ บลูฟินิกซ์ รวมทั้งประดับเครื่องหมาย นักบินฝูงบินผาดแผลง บลูฟินิกซ์ อีกด้วย สำหรับการจัดงานวันครบรอบร้อยปี การบินของบุพการีทหารอากาศ จะจัดขึ้นในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อระลึกถึงเกียรติประวัติของบุพการี และบรรพบุรุษของทหารอากาศ